เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขาข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่สี่สิบ อีหนิงตอบในใจว่าอร่อย แต่ที่นางกังวลคือเนื้อบนใบหน้าของตนที่เมื่อไหร่จะสลายหายไป หลินไห่หรูราวกับรู้ว่านางกำลังคิดอะไร จึงโบกมือ เจ้าอย่าไปเลียนแบบพวกคุณหนูบอบบางกิ่วลมดุจใบหลิวเลย มีเนื้อมีหนังหน่อยถึงจะงาม หลินไห่หรูชอบให้อีหนิงจ้ำม่ำหน่อย ดูแล้วเป็นมงคล นางผู้เป็นคนเลี้ยงดูก็รู้สึกสบายใจ ญาติผู้พี่คนที่ห้าของเจ้า หรือก็คือเจ้าเด็กหลินเหมานั่น ส่งส้มจากถังสี่มาให้เจ้ากล่องหนึ่ง แม้ส้มจะไม่ใช่สิ่งของหายาก แต่ในฤดูกาลนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้ง่ายๆ อีกสักครู่เจ้าก็ขนไปกินเสีย มิสู้แม่ปอกให้เจ้าลองชิมสักผลตอนนี้ อีหนิงเกือบสำลัก ว่าที่ท่านรองเจ้ากรมหลินผู้เถนตรง ส่งส้มมาให้นางกล่องหนึ่งหลินไห่หรูรีบวางผลส้มที่ปลอกเสร็จครึ่งลูกในมือ แล้วตบหลังนางเบาๆ กินช้าๆหน่อย เจ้าเด็กคนนี้ แค่รังนกยังสำลักได้ อีหนิงสำลักไออยู่หลายครั้ง ก่อนจะเอ่ยถาม ข้าไม่เคยพบญาติผู้พี่หลินเหมามาก่อน เหตุใดเขาถึงส่งส้มมาให้ข้า หลินไห่หรูยิ้มพลางเอ่ย เขาไม่เคยพบเจ้า แต่ยามที่แม่กลับบ้าน มักพูดถึงเจ้าบ่อยๆ ญาติผู้พี่คนโตตลอดจนญาติผู้พี่คนที่ห้าต่างรู้จักเจ้า เจ้ายังจำปิ่นทองที่แม่มอบให้คราก่อนได้หรือไม่ นั่นเป็นของที่ญาติผู้พี่คนรองมอบให้เจ้า ญาติผู้พี่หลินเหมากล่าวว่าเขาจะมาเยี่ยมเจ้าด้วยตนเอง ท่านแม่ของเขาก็อยากจะส่งเขามาที่นี่ เพื่อให้แม่ช่วยอบรมสั่งสอน เกรงว่าอีกไม่นาน เจ้าก็จะได้พบเขาแล้ว อีหนิงยังเด็ก ผู้อื่นมอบของให้นางไม่ถือว่าแปลกอะไร เพียงคิดว่าเป็นการมอบให้เด็กคนหนึ่งเท่านั้น อีหนิงสงบลง หยิบส้มกลีบหนึ่งในมือของแม่เลี้ยงยัดเข้าปาก นางเกือบลืมไปแล้วว่า คนในตระกูลหลินล้วนรักความสนุกสนาน จะทำอะไรก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด ส้มค่อนข้างหวาน ทว่าไม่ค่อยมีน้ำสักเท่าไหร่ หลังจากอีหนิงกลับไป ก็แบ่งส้มในกล่องบางส่วน แจกจ่ายให้กับคนในบ้านรอง ทั้งยังส่งหลายผลไปให้หลัวอีซิว เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมา นางก็ได้ยินว่าเมื่อคืนเฉียวอีเหนียงเชิญหลัวเฉิงจางไปอีกครั้ง เหตุผลคือเซียนเกอกินข้าวไม่ลง อีหนิงได้ยินก็ยิ้มหยัน เฉียวอีเหนียงใช้ลูกน้อยมาร้องขอความเอ็นดูหรือ เมื่อนางไปถึงหน้าประตูเรือนหลินไห่หรู ก็ได้ยินบทสนทนาประจำวันของหลินไห่หรูกับรุ่ยเซียง กล่าวถึงเจ้ากีบเท้าน้อยตัวนั้น เจ้าจิ้งจอกสาวตัวนี้สลับวนเวียนไปมา ทันทีที่อีหนิงก้าวผ่านประตูไป หลินไห่หรูก็หยุดลง บัดนี้ในห้องมีอีหนิงอยู่ด้วย นางเกรงว่าจะสอนให้เด็กน้อยเสียคน หากคำกล่าวเหล่านี้หลุดออกจากปากของอีหนิง เกรงว่าหลัวเฉิงจางคงมาไต่สวนเอาความกับนาง เช้านี้เฉียวอีเหนียงต้องเข้ามาคารวะ หลัวเฉิงจางเข้ามาพร้อมกับนาง เฉียวอีเหนียงกำลังตักโจ๊กเนื้อไก่ฉีกให้หลัวเฉิงจางถ้วยหนึ่ง ก็ได้ยินอีหนิงถาม เฉียวอีเหนียง ข้าได้ยินว่าเมื่อวานสุขภาพของน้องชายไม่สู้ดีอีกแล้วหรือ เฉียวอีเหนียงยืนอยู่ข้างกายหลัวเฉิงจาง ด้วยท่วงท่าสง่างามอ่อนหวาน ตอบกลับด้วยน้ำเสียงอับจน เด็กนั่นไม่รู้เป็นอะไร กินข้าวไม่ลง อีหนิงปลายตามองจริตการยืนของเฉียวอีเหนียง ก่อนจะมองไปยังหลินไห่หรู ก็เห็นว่านางซึ่งกำลังดื่มน้ำเต้าหู้ หยุดการเคลื่อนไหว อีหนิงลอบถอนใจ ตัดสินใจเย้าแย่เฉียวอีเหนียงสักครั้ง ดังนั้นจึงยิ้มพลางเอ่ย เหตุใดจึงไม่รู้เหตุผลเล่า ข้าว่าคงเป็นเพราะบ่าวไพร่ดูแลเขาขาดตกบกพร่อง ถึงได้ทำให้น้องชายไม่สบาย หลัวอีเหลียนกินขนมเปี๊ยะได้ครึ่งชิ้น ก็ไม่กินต่อแล้ว นางรับน้ำจากสาวใช้มาดื่มกลั้วปาก ก่อนกล่าวเสียงละมุน น้องสาวเจ็ดเข้าใจผิดแล้ว สาวใช้ของเรือนเฉียวอีเหนียง ล้วนปรนนิบัติอย่างเต็มกำลัง ไม่เคยปรนนิบัติขาดตกบกพร่อง นี่ก็ไม่แน่ อีหนิงหัวเราะอย่างไร้เดียงสา อีเหนียงกับพี่หญิงหกไม่สามารถดูแลน้องชายได้ตลอดเวลา ข้าเห็นว่ามิสู้ทำตามนี้ นางมองไปทางหลัวเฉิงจางที่กำลังกินโจ๊ก เอาน้องชายมาเลี้ยงที่เรือนของท่านแม่สักระยะ พวกเราจะตั้งใจดูแลอย่างดี อาการป่วยของน้องชายต้องหายเป็นปลิดทิ้งแน่นอนเจ้าค่ะ ท่านพ่อ ท่านเห็นว่าอย่างไร หลายวันมานี้ หลัวเฉิงจางเป็นห่วงบุตรชายตัวน้อยยิ่งนัก ทันทีที่ได้ยินคำพูดของอีหนิง ก็รู้สึกว่ามีเหตุผล จึงผงกศีรษะ อีหนิงกล่าวได้ถูกต้อง ระยะนี้สุขภาพของเซียนเกอไม่ค่อยแข็งแรงนัก มิสู้เอามาเลี้ยงดูที่เรือนของไห่รู้ เมื่อเฉียวอีเหนียงได้ยิน ใบหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นซีดขาว นางรีบคุกเข่าลง ท่านพี่ ตั้งแต่เซียนเกอคลอดออกมา ก็ไม่เคยห่างจากอนุ ไม่ได้นะเจ้าคะ แต่ไหนแต่ไรมา ฮูหยินก็ไม่ชอบเซียนเกอ หลัวอีเหลียนเองก็รีบคุกเข่าอ้อนวอน อาการป่วยของน้องชายไม่สู้ดีนัก ท่านพ่อก็เวทนาเขาสักหน่อยเถิดเจ้าค่ะ หลินไห่รู้รู้ว่าอีหนิงกำลังช่วยนางก็รีบพูด ที่เรือนของข้ามิใช่ถ้ำเสือถ้ำมังกรสักหน่อย เฉียวอีเหนียงจะกังวลไปใหญ่ อีหนิงพยักหน้างึกงึก พี่หญิงหกที่ข้าคิดเช่นนี้ เพราะคำนึงถึงสุขภาพของเซียนเกอ ทันทีที่ท่านพ่อได้ยินว่าเซียนเกอป่วย ก็รีบไปที่เรือนของเฉียวอีเหนียงทันที ท่านพ่อย่อมเป็นห่วงเซียนเกอ หลัวเฉิงจางรู้สึกว่าปฏิกิริยาตอบสนองของเฉียวอีเหนียงกับหลัวอีเหลียน ดูเกินจริงไปสักหน่อย ให้ผู้อื่นเลี้ยงไม่ถือเป็นการเลี้ยงหรือ ที่อีหนิงกล่าวมาสมเหตุสมผลทีเดียว เขาพูดกับเฉียวอีเหนียง ทำตามที่อีหนิงว่าแล้วกัน ข้าเห็นว่ายามปกติ ไห่รู้ก็ปฏิบัติต่อเซียนเกอเป็นอย่างดี ไม่ชอบเขาตรงไหนกัน เมื่อได้ยินคำพูดของหลัวเฉิงจาง เฉียวอีเหนียงก็ทำได้เพียงปิดปากเงียบอย่างโกรธแค้น นางรู้ว่าเมื่อหลัวเฉิงจางตัดสินใจสิ่งใดแล้ว ยากจะเปลี่ยนแปลงได้ ช่วงบ่ายวันนั้น เซียนเกอก็ถูกอุ้มมาที่ห้องหลัก หลินไห่หรูจัดแจงให้เขาอยู่ที่ห้องด้านข้างฝั่งบูรพา ยังไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่นางส่งบ่าวหญิงชรา ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความสามารถไปดูแล แต่ยังตั้งใจคัดสรรสาวใช้เด็กๆวัยเจ็ดแปดขวบ ไปเล่นเป็นเพื่อนเขาด้วย มอบของเล่นแปลกใหม่ให้เขาอีกเป็นจำนวนมาก ในตอนแรกเซียนเกอยังคงงองแง เรียกหาเฉียวอีเหนียงกับพี่สาว เมื่อเฉียวอีเหนียงได้ยินก็ร่ำไห้ เดิมทีสองสามวันนางค่อยมาคารวะหลินไห่รูสักครั้ง แต่บัดนี้แทบอดรนทนไม่ไหว มาคารวะเช้าเย็น เมื่อมาถึงก็ยื่นคอมองไปทางห้องฝั่งบูรพา ทุกครั้งที่เฉียวอีเหนียงมา เซียนเกอก็จะถูกอุ้มไปเล่นที่ลานกว้าง การทรมานดำเนินไปเช่นนี้ ร่างกายของเฉียวอีเหนียงผ่ายผอมลงหลายจิน อย่างไรเซียนเกอก็เป็นเพียงเด็กอายุสี่ขวบ เมื่อมีคนเล่นเป็นเพื่อน ไม่นานก็ลืมเรื่องงองแง ในห้องครัวยังทำแต่อาหารโปรดของเขา ทั้งไข่ตุ๋น โจ๊กปลาต่างๆ เลี้ยงดูเขาจนตัวขาวจ้ำม่ำ อาการเจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่มี เริ่มแรกเขายังไม่ชอบอีหนิง แต่เมื่ออีหนิงเล่นถักเชือกเป็นเพื่อน เขาก็เริ่มกระตุกแขนเสื้ออีหนิงทั้งวัน เพื่อให้นางสอนเขาเล่น เมื่อหลัวเซินหยวนมาคารวะหลินไห่หรู ก็เห็นอีหนิงกับเซียนเกอนั่งอยู่ด้วยกันบนตั่งไม้ อีหนิงตบมือเขาเบาๆ ไม่ใช่ ดึงเชือกเช่นนี้ เซียนเกอยู่ปาก เอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ พี่หญิงเจ็ดตีข้าอีกแล้วทว่าเป็นเพียงการบริพาทไปอย่างนั้นเอง เขายังคงหมกมุ่นอยู่กับการเล่นต่อไป มุมปากของหลัวเซินหยวนหยักโค้ง เดินไปหาหลินไห่หรูที่อยู่ห้องด้านข้าง เพื่อหารือเรื่องแปลงนา มีบางเรื่องที่หลินไห่หรูยังดูแลไม่เหมาะสม เขาต้องพูดคุยกับนาง แต่ไหนแต่ไรมา หลินไห่หรูก็ให้ความเคารพกับบุตรชายที่เป็นเจียหยวนของตนเองคนนี้ ตระกูลหลินไม่มีคนร่ำเรียนหนังสือ หลายปีก่อนตระกูลหลินมีจีเหรินคนหนึ่ง ทำให้นายท่านผู้เฒ่าของตระกูลหลินมีความสุขจนยิ้มปากแทบฉีก จัดงานเลี้ยงฉลองในบ้านนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน โปรยเหรียญทองแดงหน้าประตูเป็นกระบุง ตั้งแต่เล็กนายท่านผู้เฒ่าหลินจึงสอนหลินไห่หรูว่า ความรู้อื่นล้วนด้อยค่า มีแต่การอ่านเรียนตำราที่สูงส่ง ดังนั้นทุกครั้งที่บุตรชายเจียหยวนผู้นี้มาคารวะนาง ใบหน้าหลินไห่หรูจึงเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม เร่งให้คนยกน้ำชาเข้ามา ถึงจะบอกว่านางเป็นแม่เลี้ยง ทว่าเมื่อยืนอยู่ต่อหน้าหลัวเซินยวน นางก็มักรู้สึกว่าตนดูอ่อนน้อมถ่อมตนเล็กน้อย หลัวเซินยวนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ จิบชาอึกหนึ่งก่อนจะเอ่ยถาม การที่เซียนเกอย้ายมาอยู่กับท่านแม่ เป็นความคิดของผู้ใดหรือขอรับ หลินไห่หรูได้ยินก็ตอบ เป็นความคิดของอีหนิง แม่ก็คิดเสียว่าเลี้ยงคนว่างงานสักคน ที่แท้ก็เป็นความคิดของเจ้าก้อนอ้วนกลมตัวน้อย หลัวเซินยวนประคองถ้วยน้ำชา เอ่ยเสียงราบเรียบ การเลี้ยงดูเซียนเกอข้างกายอีเหนียง ส่งผลไม่ดีต่อเขาจริงๆ ข้าเพียงอยากถามท่านแม่ว่า อยากเลี้ยงดูเซียนเกอตลอดไปหรือไม่ เขาคือแกนชีวิตของเฉียวอีเหนียง เมื่อถูกท่านแย่งชิงมา นางย่อมไม่มีทางนิ่งเฉย หากท่านอยากจะเลี้ยงดูเขาไปตลอด ข้าก็จะไปพูดกับท่านพ่อว่าจะเลี้ยงดูเขาด้วยวิธีการในตอนนี้ไม่ได้ อย่างไรทั้งอีหนิงและแม่เลี้ยง ต่างก็เป็นสตรี สถานการณ์ตรงหน้า เขาตรึกตรองได้ถี่ถ้วนลึกซึ้งกว่า ทั้งหมดล้วนเป็นเพราะสัญชาตญาณ หลัวเซินหยวนลอบเย้ยหยันตนเองเบาๆ บางทีอาจเป็นเพราะความคิดเขาแยบยลเกินไป ผู้อื่นถึงไม่ค่อยชอบเขานัก ฮูหยินผู้เฒ่าหลัววางตัวเหินห่างจากเขา หลัวอีหุยก็ระแวดระวังเขา วันนั้นสุดท้ายหลัวอีหุยยังกล่าวกับเขาว่า เจ้าดีต่ออีหนิง ข้าในฐานะพี่สาวย่อมขอบคุณเจ้า แต่หากภายหน้าเจ้ากล้าวางแผนทำร้ายนาง ต่อให้ข้าต้องสูญเสียตำแหน่งฮูหยินของท่านซื่อจือ ข้าก็จะไม่ยอมปล่อยเจ้าไป ยามนั้นหลัวเซินยวนมองอีหนิงที่ถูกหลัวอีหุยจูงมือจากไป เขายืนอยู่ณที่เดิม พลันรู้สึกว่าราตรีอันหนาวเหน็บช่างหนาวเย็นเหลือเกิน หากอีหนิงรู้ว่าเขามีความคิดแยบยล เย็นชาโหดเหี้ยม นางจะหลีกหนีไปไกลจากเขาหรือไม่ นางยังเด็ก ยังไม่รู้ความ ยังไม่เข้าใจว่าอะไรที่เรียกว่าความหวาดกลัว เช่นนั้นก็อย่าพึ่งให้นางรู้เรื่องเหล่านี้เลยดีกว่า หลินไห่หรูเองก็ไม่รู้ว่าตนเองอยากเลี้ยงดูเซียนเกอหรือไม่ เจ้าให้เวลาแม่คิดอีกหน่อย หลินไห่หรูชั่งใจ อย่างไรเขาก็เป็นลูกของเฉียวเย่ฉาน หลัวเซินยวนยิ้มบาง เล่นถ้วยน้ำชาในมือ ความคิดของแม่เลี้ยงตื้นเขินเกินไป เขารู้ดีว่าเฉียวเย่ฉานกำลังคิดอะไร เพื่อเซียนเกอแล้ว นางยอมแม้ว่าต้องสละชีพ ท่านอย่าได้คิดนานนัก ทุกเรื่องมีข้าคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง นอกห้องด้านข้างฝั่งทิศประจิม หลัวอีเหลียนเพิ่งเข้าประตูมา ก็เห็นเซียนเกอกับอีหนิงนั่งอยู่ด้วยกัน เซียนเกอหัวเราะจนเผยลักยิ้มเล็กๆข้างมุมปาก อันนี้สวย ต้องเอาอันนี้แขวนขึ้นมา พี่หญิงเจ็ด ข้ายังอยากได้เชือกถักอีกหลายๆอัน สีหน้าของหลัวอีเหลียนพลันย่ำแย่ทันที นางฝืนยิ้ม ตะโกนเรียกน้องชาย เมื่อเซียนเกอเห็นหลัวอีเหลียนมาก็ดีใจ จนลืมเชือกถัก เขาอ้าแขนออก หมายจะให้หลัวอีเหลียนอุ้ม หลัวอีเหลียนอุ้มน้องชายขึ้นมา มองอีหนิงที่พิงตัวบนหมอนอิง กำลังมองนางนิ่ง เซียนเกอพูดกับนาง พี่หญิงหก ท่านดูเชือกถักของเซียนเกอสิ สวยหรือไม่ หลัวอีเหลียนเกิดความรู้สึกตื่นตระหนก คล้ายกำลังถูกแย่งชิงเซียนเกอไป นางจำคำของเฉียวอีเหนียงได้อย่างแม่นยำ น้องชายคือที่พึ่งในภายภาคหน้าของพวกนาง นางกอดเซียนเกอในอ้อมกอดแน่น คลี่ยิ้มช้าๆ น้องสาวเจ็ดอายุยังน้อย แต่กลับมีความคิดอ่านเยี่ยงนี้แล้ว อีหนิงจัดแขนเสื้อของตนเอง เทียบกับพี่หญิงหกแล้ว อีหนิงยังไม่อาจต่อกรได้ หลัวอีเหลียนเล่นกับน้องชายอยู่สักพัก ก็บอกลาอย่างอาลัยอาวรณ์ กลับไปบอกเล่าเรื่องนี้ให้เฉียวอีเหนียงฟัง เฉียวอีเหนียงฟังแล้วก็โกรธจนจิกเล็บเข้าเนื้อตน นางไม่ควรให้เซียนเกอแซงทำเป็นป่วย เพื่อเรียกร้องความเอ็นดู จนเป็นสาเหตุให้เด็กน้อยคนหนึ่งเอามาตลบหลังนางได้เลย ความแค้นเคืองนี้นางจะกล้ำกลืนลงไปได้อย่างไร เฉียวอีเหนียงล้มป่วยลงอย่างรวดเร็ว กล่าวว่าเป็นเพราะคิดถึงลูก กินไม่ได้นอนไม่หลับ หลัวอีเหลียนไปร้องห่มร้องไห้กับหลัวเฉิงจาง คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา ในคำพูดยังแฝงในว่าเซียนเกอถูกหลินไห่หรูเลี้ยงดูจนเสียคน ทุกวันท่านแม่เอาแต่ปล่อยให้เซียนเกอเที่ยวเล่น ไม่ร่ำเรียนหนังสือ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปจะดีได้อย่างไร เมื่ออีเหนียงได้ยินจึงตรอมใจจนล้มป่วย หลัวเฉิงจางฟังแล้วก็ขมวดคิ้วมุ่น สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดคือ หลินไห่หรูจะเลี้ยงดูเซียนเกอได้ไม่ดี ทำให้การเรียนหนังสือของเขาต้องล่าช้า นับว่าหลัวอีเหลียนพูดได้ถูกจุดนัก อีหนิงฟังคำของหลัวอีเหลียนผ่านทางเสียจือ รู้สึกว่าวิธีการของสองแม่ลูกช่างจำกัดนัก แน่นอนว่าต่อให้ลูกเล่นไม่มาก แต่หากมีประสิทธิผลก็เป็นอันใช้ได้ วันนี้หลัวอีซิ่วยืนกรานจะลากหลัวอีวี่มาเล่นที่เรือนของอีหนิงให้ได้ หลัวอีวี่นั่งกินส้มอยู่ด้านข้าง ไม่ปริปากใดๆ หลัวอีซิ่วกินส้มพลางกล่าวอย่างออกรสออกชาติ อีเหนียงบ้านเจ้านี่ไม่ยอมรามือจริงๆ ท่านพ่อข้าก็มีอีเหนียงสามคน แต่ละคนล้วนสงบเสงี่ยมเชื่อฟัง ก่อนหน้านี้ไม่นาน อีหนิงก็เคยได้ยินมา ชิงอีเหนียงที่อายุน้อยที่สุดคนนั้น ตอนที่เพิ่งเข้าจวน นางอาศัยความอ่อนเยาว์ช่วงชิงความโปรดปรานมาได้ช่วงหนึ่ง แต่ยามนี้กลับถูกเฉินซื่อสั่งสอน จนว่านอนสอนง่าย สงบเสงี่ยมเจียมตน ได้แต่แค้นเคืองตนเอง ที่ไม่อาจงอกอีกสักสองมือ เพื่อคอยปรนนิบัติรับใช้ฮูหยิน ผู้ใดใช้ให้เฉินซื่อมีความสามารถถึงเพียงนี้กันเล่า หลัวอีวี่ยัดส้มกลีบหนึ่งเข้าปาก อยากลากตัวอีซิวกลับบ้าน เรื่องส่วนตัวของบ้านหลัก นางกลับเอามาสนทนากับอีหนิงอย่างออกรถ อีหนิงรู้ว่าหลัวอีวี่ไม่ชอบนาง ก็หาได้ใส่ใจว่าสีหน้าอีกฝ่ายจะน่าดูหรือไม่ นางยัดผลส้มใส่มือหลัวอีซิว ท่านชอบกินก็กินให้เยอะหน่อย ที่เรือนข้ายังมีอีกครึ่งกล่อง ข้าจะห่อให้ท่านเอากลับไปอีกหลายลูก ข้ายังต้องไปเรือนของท่านแม่อีก ไม่อาจอยู่สนทนากับพี่หญิงทั้งสองได้แล้ว สองพี่น้องหลัวอีวี่ชอบกินส้ม น่าเสียดายที่ในเวลานี้ไม่อาจหาส้มได้ง่ายๆ ไม่รู้ว่าประโยคนี้ไปล่วงเกินหลัวอีวี่ตรงจุดใด นางถึงได้โมโห ลากหลัวอีสิวที่หอบส้มเป็นกองกลับไป ด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ที่ห้องหลัก หลินไห่หรูกำลังเดือดดาล เพราะสองแม่ลูกเฉียวอีเหนียง สาวใช้ใหญ่เล็กพากันยืนเงียบกริบ ประหนึ่งจักจั่นจำศีลในฤดูเหมัน เมื่อหลินไห่หรูเห็นอีหนิงเข้ามา ก็รีบให้นางนั่งลง เล่าถึงคำกล่าวของหลัวเซินยวน พี่ชายสามของเจ้าคาดการได้แม่นยำนักว่าต้องเกิดเหตุการณ์นี้ เจ้าคิดว่าควรทำอย่างไรดี ท่านแม่อยากเลี้ยงดูเซียนเกอหรือไม่ อีหนิงถามนาง หลินไห่หรูนิ่งงัน โคลงศีรษะแล้วเอ่ย อีหนิง อาของแม่ก็เป็นบุตรชายคนเดียว ถูกห้องหลักเลี้ยงดู ต่อมาเมื่อเขาเติบใหญ่ มีหน้าที่การงานแล้ว ก็รับอีเหนียงมารดาแท้ๆมาเลี้ยงดูที่ห้องหลัก ให้ความสำคัญยิ่งกว่าคนในห้องหลักที่เลี้ยงดูเขาจนเติบใหญ่ เมื่อแม่นึกถึงเรื่องเหล่านี้ ก็รู้สึกไม่สบายใจ อย่างไรก็ไม่ใช่บุตรชายของตน ในร่างกายมีสายเลือดของผู้อื่นไหลเวียน เมื่อเด็กเติบใหญ่แล้ว มากกว่าครึ่งของหัวใจเขา ย่อมเอนเอียงไปฝั่งมารดาบังเกิดเกล้า อีหนิงลอบถอนหายใจ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ส่งเซียนเกอกลับไปเถิด แต่ไม่อาจปล่อยไปง่ายๆเช่นนี้ได้ เมื่อหลัวเฉิงจางกลับมาจากหน่วยงาน ก็มายังเรือนของหลินไห่หรู อีหนิงพูดกับเขา ท่านแม่คำนึงถึงสุขภาพของเซียนเกอที่ไม่สู้ดีนัก ถึงได้ปล่อยให้เขาเล่น เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย แต่สิ่งนี้กลับทำให้พี่หญิงหกเข้าใจผิด ในเมื่อเฉียวอีเหนียงทวินหาเซียนเกอนัก ยามนี้เซียนเกอเองก็ไม่เจ็บป่วยแล้ว เช่นนั้นก็ให้เฉียวอีเหนียง อุ้มกลับไปเถิดเจ้าค่ะ ท่านแม่จะได้ไม่ต้องมาทนแบกความชอกช้ำโดยใช่เหตุ ทั้งทั้งที่นางคอยดูแลเอาใจใส่เซียนเกอเป็นอย่างดี เมื่อหลัวเฉิงจางได้ยินเช่นนี้ ก็รู้สึกว่าคำพูดของอีหนิง ช่างมีเหตุมีผลนัก เขามองไปยังหลินไห่หรูที่ดูโศกเศร้า ก็รู้สึกปวดใจไปกับนางหลายส่วน เป็นความจริงที่ว่าหลินไห่หรูทำดีไม่ได้ดี สองแม่ลูกเฉียวอีเหนียง ไม่เพียงไม่ซาบซึ้ง แต่ยังกล่าวโทษนาง มีอย่างที่ใดกัน เขาย่อมมองออกว่าอาการป่วยของเฉียวอีเหนียง มีสาเหตุมาจากเซียนเกอ หลอกลวงเขาครั้งสองครั้งก็แล้วไปเถิด ทว่าสามครั้งสี่ครั้ง เขาย่อมเริ่มรู้ตัว เขาเคยพูดไว้นานแล้ว ว่าเขาเกลียดคนที่ใช้เล่ห์อุบายกับเขามากที่สุด การกระทำของเฉียวอีเหนียงในครั้งนี้ ถือว่าล่วงละเมิดเส้นตายของเขาแล้ว หลัวเฉิงจางให้คนไปเรียกตัวสองแม่ลูกเฉียวอีเหนียงเข้ามา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นสะท้าน นับวันเจ้าก็ยิ่งรู้จักใช้เล่ห์เหลี่ยม เดิมทีท่านแม่กับน้องสาวของเจ้าหวังดีกับเซียนเกอ ถึงได้อุ้มเซียนเกอมาดูแล นอกจากพวกเจ้าจะไม่สำนึกแล้ว ยังว่าร้ายหลินไห่หรู ข้าอยากรู้นักว่าในหัวของเจ้าคิดอะไรอยู่กันแน่ หลัวอีเหลียนมองใบหน้าทะมึงทึงของบิดา ก็ตกใจลนลานคุกเข่าลง ดวงหน้างดงามดุจดอกสาลี่ ปลายคางเรียวมน หยาดน้ำตาคลอเบ้า เอ่ยเสียงแผ่วเบา เพราะข้าเป็นห่วงน้องชาย ท่านพ่อเข้าใจผิดแล้ว อาการป่วยของน้องชายหายดีแล้ว ข้าจะซาบซึ้งยังแทบไม่ทัน ข้าเพียงกังวลเรื่องการเรียนของน้องชาย เจ้าจะมากังวลอะไรกับการเรียนของเซียนเกอร์ พ่อกับพี่ชายสามของเจ้าย่อมรู้จักจัดการ หลัวเฉิงจางเอ่ย หากพวกเจ้ายังจงใจปั้นเรื่องทำให้ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุข ข้าจะไม่มีวันปล่อยพวกเจ้าไปอีก เซียนเกออยู่กับฮูหยิน ถูกเลี้ยงดูจนขาวจ้ำม่ำ ไม่มีอาการเจ็บป่วยสักนิด เห็นได้ชัดว่าฮูหยินดูแลเป็นอย่างดี อีหนิงขานรับตามคำหลัวเฉิงจาง ท่านพ่อ ข้าคิดว่าในเมื่อบ่าวหญิงชาราในเรือนของอีเหนียง ดูแลเซียนเกอได้ไม่ดี ก็ควรขับไล่ออกจากจวนไปเสีย ให้ท่านแม่คัดสรรคนใหม่ไปดูแลเซียนเกอเถิดเจ้าค่ะ สีหน้าของเฉียวอีเหนียงยิ่งย่ำแย่ คนเหล่านี้ล้วนเป็นบ่าวที่รู้ใจของนาง หากแม้แต่คนของตนเอง นางยังรักษาไว้ไม่ได้ ต่อไปผู้ใดจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ รับใช้นางอีกเล่า นางคุกเข่าลงทันที ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ